ในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเอฟเฟกต์เต็มของสกินใหม่ But Evo นะครับสกินนี้มีทั้งเอฟเฟกต์สกิลเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปสกินนี้นะครับพิเศษมากจะมีชุดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยครับบอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะพามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูแอนิเมชันหน้าล็อบบี้นะครับนี่ฮะนี่เลยครับ จะเป็น Butterfly นะครับขี่มังกรนะครับ นี่เลย ก็จะนึกภาพย้อนหลังนะครับที่เกี่ยวกับน่าจะเป็นไวโอเลตนะฮะจะมีฉากขึ้นมาครับ ที่ไวโอเลตโดนฟันนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ นี่เลย อันนี้คือในส่วนของตัวโมเดลนะครับเห็นไหมครับมังกรโอ้โห คือสกินนี้เอฟเฟกต์แสบตาเลยนะฉากหลังก็สวยนะครับ ถ้าอัพเต็มก็ไม่ต่ำกว่า 6-7,000 คูปองไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ใครอยากได้ก็เตรียมตัวเตรียมคูปองไว้รอเลยครับ นี่ครับโมเดล ส่วนแอนิเมชันนะครับตอนโหลดเข้าเกมนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับนี่เลยครับแอนิเมชันตอนโหลดเข้าเกมนะครับ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปครับ นี่ครับท่าวาร์ป จากเพลิงนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็วาร์ปนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีปกติ นี่นะครับการโจมตีปกติ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลหนึ่งนะครับจะมีเอฟเฟกต์2แบบ นี่นะครับมี2แบบนะ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่2นะครับจะเป็นการใช้มังกรนะครับพ่นไฟนะครับไปโจมตีเป้าหมายครับแบบนี้นะครับมังกรเพลิงนะฮะ
確か
คล้ายๆกับการปล่อยเลเซอร์เลยครับ
私と似た機体は。
นี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ นี่เลย ultimate แล้วก็ในส่วนของปุ่มสกินนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate แบบเต็มนะครับมันจะมีเป็นขั้นไปนะครับในการอัพ เอฟเฟกต์ก็จะเพิ่มตามนั้นนะครับ นี่นะฮะ ก็คือแสบตานะครับเอฟเฟกต์อะดูครับ นี่เลยครับตอน combo skill นี่เลย แล้วก็สกินเนี้ย จะมีนะครับในส่วนของ character ประจำสกินนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดินแล้วก็ตอนอยู่นิ่งนะครับ แล้วก็ตอนตายต่างๆจะมีครบนะครับ
人間
อันนี้เป็นท่าเดินออกบ่อ
人間を探せ
ขี่มังกรเพลิงนะครับแบบนี้เลย
私の中にある声がそう言って。
นี่เลยครับ คืออลังการกว่า ทุกสกินนะครับที่เป็น EVO
咲き誇る花の木々の隙間から差し込む木漏れ日、すべてが私を落ち着かせる。
นี่นะครับตอนเดิน นี่เลยครับก็จะลอยได้นะครับ แล้วก็ตอนที่อยู่นิ่งนะครับ ก็จะมีภาพโฮโลแกรมโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตอนตายนะครับก็จะมีนะครับแล้วก็สกินเนี้ยจะมีท่าเดินนะครับท่าเดินแบบ character เดินได้อะท่าเต้นเดินได้นะครับ แบบนี้นะฮะ นี่เลยครับ
メモリチップの中にあるのは
คือเยอะจัดอะให้มาเยอะมากนะครับ ถ้าเรามีตังอัพพอนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับในส่วนของ เอฟเฟกต์เปลี่ยนสีนะครับ อันนี้เป็นตอนตายประมาณนี้นะครับส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม rov นะครับก็ทักไปได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้นที่ 7นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับและใครอยากเติมปองก็เติมได้นะครับกับทวิตที่โปรเปนะครับเป็นบริการเติมเกมออนไลน์และก็มีโปรสำหรับคนที่เกม rov ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูกันต่อที่ชุดเปลี่ยนสีนะครับหรือเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ สกินนี้นะครับก็จะมีอยู่2ชุดนะมีสีม่วงกับสีเขียวครับ เราต้องอัพขั้นตามนั้นนะครับถึงจะได้รับชุดแล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ ก็คือเลือกได้นะครับว่าเราต้องการเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับแค่ต้องใช้คูปอง นี่นะครับอันนี้เป็นโมเดลนะครับโมเดลเห็นไหมครับชุด จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง แล้วก็บอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมาก นี่นะครับ การโจมตีปกตินะครับจะเป็นสีม่วงครับ นี่นะฮะ แล้วก็สกิลหนึ่งครับนี่เลยมี2แบบนะครับเหมือนเดิมเลย นี่นะครับ คือสวยจริงนะครับเอฟเฟกต์อะ เลือกได้ตามใจชอบนะครับว่าเกมนั้นอะเราจะเล่นไหนครับ นี่นะครับมังกร นี่ครับมังกรสีม่วง คือดีจัด อยู่นะฮะ แล้วก็สกิล ultimate นะครับ ดูนะฮะ ดูนะครับตอนหน้าจอเต็ม นี่เลยครับแต่ว่าปุ่ม skin ไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเป็นสีเดิม ดูนะครับปึ๊บ อันนี้ตอน combo นะครับรัวๆ นี่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับจะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับชุดนี้ ดูครับทุ่งหญ้า โอ้โหอลังการงานสร้างครับ ใครพลาดไปนี่ อย่านะครับอย่าพลาดนะครับ ใครเป็น main บัตอะ เพราะว่าในช่วงแรกนะครับก็จะมีโปรนะครับในการลดนะครับจำนวนหินเลื่อนขั้นนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็น เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะฮะ นี่เลยครับ นี่ครับสกิลที่1นะฮะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิล2นะครับไปดูนะครับสกิล2นี่ครับมังกรสีเขียวนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ ultimate ครับ ก็จะเป็นมังกรสีเขียวเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ทั้ง3เอฟเฟกต์นะครับมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับเห็นไหมครับ ทั้ง3แบบนะครับ จะมีสีส้มนะครับแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีม่วงครับ เป็นการโจมตีปกติ ต่อมานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของสกิลที่1นะครับนี่นะฮะ ก็จะมีหลายแบบนะครับ ให้เลือกใช้ ผมว่าสีม่วงก็สวยนะคือเอฟเฟกต์แบบ มันดูดีนะ นี่นะครับสีม่วง แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นเอฟเฟกต์สกิล1แบบที่2ครับนี่ฮะ ใครชอบสีไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ต่อมาก็เป็นสกิลที่2นะครับมังกร ผมว่าสีม่วงก็สวยนะสีม่วงอ่ะ ดูแปลกตาดีนะครับ สุดท้ายก็ ultimate นะครับนี่นะครับ ultimate นี่ครับมังกรสีแดงสีเขียวสีม่วงนะครับ มาประมาณนี้นะครับในการพามาดูสกินใหม่ของ Butterfly นะครับงั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ